คุณ ช่วยผมด้วยนะครับคือมีวิญญาณที่ไหนก็ไม่รู้แอบร่างของผมไปผมกลับเข้าร่างไม่ได้
แล้วคุณจะให้ผมช่วยยังไงอะ
ก็ ผมก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่เคยหลุดออกจากร่างมาก่อน แล้วก็ไม่เคยมีใครแย่งร่างของผมไปด้วย เอางี้ได้ไหมครับเดี๋ยว คุณไปกับผมที่โรงพยาบาลก่อนได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดกันว่าจะทำยังไงนะครับ
เซน ไผ่ฝากของไปเยี่ยมแม่ด้วยนะ
จ้ะขอบใจจ้ะ
เซนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิไผ่ยังพูดไม่จบเลยบอกแม่ด้วยนะแม่อยากได้อะไรอ่ะโทรบอกไผ่ได้ตลอดเวลาเลยนะ
โอเค
เออแล้วเดี๋ยวแล้วก็บอกแม่ด้วยนะว่าวันนี้ไผ่ไปเยี่ยมไม่ได้จริงๆ
โอเค
โอ้ยเดี๋ยว
คุณ ทางนี้ครับ นี่แหละครับร่างผม
คุณ นี่คุณ คุณทำแบบนี้ไม่ถูกนะ คุณจะมาเข้าร่างคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ คุณตายไปแล้วคุณต้องยอมรับสิครับ ถ้าคุณต้องการอะไรอ่ะ คุณมาบอกผมก็ได้นะ คุณ
นี่มันร่างผม
เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ คุณ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
นี่มันร่างผม มันต่างหากที่จะมาเอาร่างผมไป ไม่ใช่นะครับนี่แหละครับร่างผมมันเป็นคนเอาร่างผมไป
อ้าวตกลงร่างใครกันแน่
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้